ครับ
เคยไปลงทุนธุรกิจตัวหนึ่งเขาอ้างว่ามันเหมือน Bitcoin แต่สุดท้ายแล้วมันคือมันเป็นแชร์ลูกโซ่ไปเราก็ได้ขาดทุนไปเยอะนะ3 ล้านเราก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะไปลงทุนนั้นอีกเลยคือผมอ่ะอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งที่คนรอบข้างสนับสนุนในเรื่องของการลงทุนมีคนที่อยู่รอบตัวเราหรือข้างๆเราเนี่ยเขาสนับสนุนเราคอยให้การแนะนำครับให้กำลังใจเรานะครับผลักดันเราทุกๆอย่างให้เราเติบโตให้เราแข็งแรงให้เรา
อืม ไอ้รู้ตัว เล่าไป
อ่า
เก่ง อาจจะเป็น
คน
keyword คนบางคนเลยนะครับการมีคนอยู่ข้างกายที่เขาสามารถสร้างความมั่นใจเราได้มันเหมือนกับเป็นกำลังใจเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำให้เราแบบกล้าที่จะทำอะไรบางครั้งที่ตัวเราอาจจะคิดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยเราทำไปได้ยังไง
อืม อืม ก่อน
สวัสดีครับพบกับรายการ Talk a Trade นะครับผมกับผม mixer กิตนันเทศทองนะครับผมและ
ขนุนครับผมมาเจอกันอีกแล้วครับ
ซึ่งรายการ Talk a Trade นะครับผมเป็นรายการที่นะครับเหมาะสำหรับนะครับเทรดเดอร์นะครับหลายๆคนที่อยากจะได้ inspire นะแล้วก็ผมจะรวบรวมทุกๆคำถามนะครับQ&A นะครับหรือว่าตอบคำถามทุกๆมุมอ่ะเกี่ยวกับการเทรดที่ไม่ใช่แค่ Technical นะรวมถึง mindset ต่างๆของ successor นะครับที่ประสบความสำเร็จจากการเทรดนะฮะที่อยู่ใน community ของ Mixer ทั้งหมดเลยนะครับผมให้ทุกคนได้เรียนรู้มิติมุมมองของการเทรดไม่ใช่แค่การดูกราฟอย่างเดียวว่าเฮ้ยต้อง buy ต้อง sell นะครับแต่ทุกคนสามารถที่จะเรียนรู้นะครับผมทุกมิติของการเทรดเลยนะครับในรายการนี้ได้เลยซึ่งใน
ครับ
EP นี้นะครับผมบอกเลยครับว่าเราจะได้เจอกับวาฬ1คนนะฮะที่อยู่ใน community Mixer นะฮะน้องขนุน
ใช่บอกเลยว่าพี่เขาเนี่ยค่อนข้างจะมี FC เยอะด้วยนะในคอมมูแล้วก็แบบคอยแชร์ตลอดเลย
จริงฮะแล้วก็ผมบอกเลยครับว่าคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่พี่ธนีนะครับไป community Mixer มีแต่คนแบบอยากจะเข้าไปพูดคุยกับเขาอยากจะไปถ่ายรูปคู่กับเขานะฮะแล้วก็เป็นวาฬตัว top เนาะแล้วก็จริงๆเรามีวาฬหลายๆคนเลยที่อยู่ในกลุ่มนะครับ Mixer Commu นะฮะแล้วก็จะบอกครับว่าพี่คนนี้น่ะไม่ได้มาจากตลาดการเทรดแค่ตลาดเดียวด้วยเริ่มต้นมาจากนักธุรกิจก่อนนะแล้วก็มาเป็นตลาดเข้ามาลงทุนในตลาดหุ้นนะฮะแล้วก็ผันตัวมาเป็นตลาดคริปโตนะครับแล้วปัจจุบันก็เทรดในตลาด Forex แต่ไม่ได้คำว่าผันตัวเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเปลี่ยนตลาดนะฮะแต่ว่าเทรดในทุกตลาดทุกสินทรัพย์เลยนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ในทุกสินทรัพย์เลยก็ว่าได้เลยกับคนนี้นะฮะพร้อมไหมฮะขนุนที่จะไปเจอกับพี่ท่านนี้
ครับอยากรู้แล้วเขาเฉลยหน่อยแล้ว
เฉลยหน่อยใช่ไหมนะฮะผมถ้างั้นพร้อมแล้วขอต้อนรับนะครับพี่นกได้เลยครับผมสวัสดีครับพี่นกครับ
ครับ
ครับ
ครับผมโอเคครับอยากให้พี่นกนะครับแนะนำตัวนิดนึงนะครับว่าแบบชื่ออะไรนะครับผมทำอะไรอยู่นะตอนนี้
ผม ครับก็สวัสดีนะครับผมธีรพงศ์นะครับชื่อเล่นชื่อพี่นกนะครับก็ตอนนี้อายุ39นะครับตอนนี้ก็เป็นประธานกรรมการครับบริหารบริษัทไทยบัสออนไลน์นะครับจำกัดทำพัฒนาแอปพลิเคชันแล้วก็รับเขียนโปรแกรมพัฒนาเว็บไซต์นะครับ
โอ้โห
ก็เป็นกับทางด้านซอฟต์แวร์นี่แหละครับ
ว้าวนี่เราคุยกับท่าน CEO อยู่ใช่ไหมฮะ
ยอด กับประธานบริษัท
เราอยู่กับประธานบริษัทนะครับซึ่งประธานบริษัทเนี่ยนะครับนอกจากทำธุรกิจด้วยเนี่ยนะฮะแล้วก็เทรดด้วยนะครับตอนนี้
อย่างตอนนี้พี่นกทำงานใช่ไหมครับแล้วว่าแบบเอ๊ะอะไรมันเป็นแรงบันดาลใจให้พี่นกอะมาเทรดด้วยครับแบบว่านอกจากแค่ทำงานอะไรเงี้ยพี่นกแบบมาเริ่มเทรดได้ยังไง
ก็เอาจริงๆเรื่องการเทรดเนี่ยก็เราเข้ามาเรียนรู้เรื่องเทรดนานละสมัยตั้งแต่สมัยเรียนนะฮะนะครับแต่เรายังไม่ได้มีปัจจัยเยอะครับยังไม่ได้มีเงินทุนเยอะครับเราก็ไม่ได้มาจริงจังครับจริงๆเรื่องการเทรดเนี่ยน่าจะแบบได้รับรู้ได้ฟังมาจากคนที่เขาเป็นอาจารย์จากที่เขาสอนเทรดจากที่เขาอยู่ในวงการหุ้นอะไรอย่างเงี้ยมาครับเรา
อืม
อืม
ก็เห็นเขาเทรดประสบความสำเร็จแล้วก็ร่ำรวยเราก็รู้สึกว่าเทรดเนี่ยมันเป็นเหมือนวงการที่ทำให้เราสามารถที่จะสร้างมูลค่าครับสามารถทำกำไรก็หาเงินให้เรามั่งคั่งได้รวยให้ไวอะครับไม่ได้ง่ายครับ
พี่นกจากตลาดหุ้นเหรอครับ
ที่เริ่มจากตลาดหุ้นครับเพราะว่าตอนที่พี่เข้ามาเริ่มศึกษาเรื่องเทรดคือก็ไม่ได้มีเงินทุนแต่เรามีความสนใจ
อืม
ในเรื่องของการลงทุนนะครับ
อืม
คือเราก็อาจจะเคยได้ฟังจากสื่อทีวีบ้างหรือว่าจากสื่อต่างๆนะครับตั้งแต่สมัยก่อนละที่เกี่ยวกับเรื่องหุ้นเรื่องเทรดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับแล้วก็เราก็มีการซื้อหนังสือมาศึกษาแต่ก็อย่างที่บอกนะครับตอนที่สมัยที่เรายังไม่มีเงินทุนมากครับเราก็ไม่สามารถที่จะแบบเหมือนทุนเราสามารถได้กำไรอะไรเยอะครับ
ครับ
อืม
ก็เหมือนกับเป็นแค่เรามาเรียนรู้มาทำความรู้จักคือรู้จักมานานแล้วครับ
โอเค
แล้วพอแบบอยู่ตลาดหุ้นอะไรเงี้ยมันช่วงนั้นอ่ะกำลังเรียนอยู่ใช่ไหมแล้วเราเริ่มเทรดแล้วครับหรือว่าแบบเน้นเป็นลงทุนระยะยาว
คือตัวผมอะครับสมัยที่เรียนแล้วก็ทำงานไปด้วยส่วนหนึ่งแล้วก็ด้วยความที่จะต้องทำงานไปด้วยเรียนไปด้วยเราก็อยากจะมีเงินเยอะๆใช่ไหมครับเราก็พยายามศึกษาความรู้ทุกทางครับมันจะมีเรื่องการสัมมนามีอะไรครับที่ผมค่อนข้างจะไปบ่อยแล้วก็ไปศึกษาบ่อยก็ไปศึกษาหาความรู้เรื่องเทรดส่วนใหญ่เรื่องการเทรดผมอะจะได้มาจากตลาดหุ้นที่ผมไปเข้าคอร์สสัมมนาฟรีๆอะครับไปเรียนรู้ไปอะไรมาครับ
อืม อืม
นั่นแหละครับก็ทำให้เรารู้ว่าไอ้ตรงตลาดตรงเนี้ยมันสามารถที่จะทำกำไรได้เรารู้แล้วแต่อย่างที่บอกครับมันไม่ได้มีเงินทุนมากเราก็จะไม่ได้แบบว่าไปลงทุนจริงจังในช่วงที่เราเรียนรู้แรกๆอะแล้วก็ปล่อยนะไม่ได้สนใจอะไรเราก็แค่รู้จักว่ามันคืออะไรเท่านั้นเอง
อืม อืมตอนนั้นที่พี่นกเข้ามาเทรดเนี่ยพี่นกใช้แบบวิเคราะห์ข่าวหรือว่าแบบดู
อ่า
Technical แบบวิเคราะห์กราฟอะไรอย่างเงี้ยครับตอนที่เล่นตลาดหุ้นตอนช่วงแรก
อืมคือเอาความชอบเลยแล้วกันคือเรารู้จักหุ้นตัวนี้แล้วเขาบอกว่ามันดีแล้วเราก็ชอบด้วยเราก็มาซื้อมาเก็บไว้อะไรอย่างเงี้ยครับไม่ได้เยอะนะครับเราก็ซื้อสะสมซื้อเก็บซื้ออะไรครับแต่สุดท้ายแล้วราคามันก็ไม่ไปไหนหรือว่าอาจจะไปซื้อแบบราคาเขาสูงแล้วเราดูไม่เป็นนะเหมือนเรามีพอร์ตหุ้นนะเรามีหุ้นตัวนี้เก็บไว้นะโชว์ให้เพื่อนดูอะไรอย่างเงี้ยครับก็แค่รู้สึกว่ามันดูเท่มันดูแบบเป็น
อ๋อ อ๋อ อืม อ๋อ
เหมือนเป็นนักสะสม
มันเป็นอะไร แต่คือไม่มีความรู้ไงเราไม่ได้รู้สึกว่าเราไม่เข้าใจว่าจะทำเงินกับมันยังไงแค่รู้ว่าเรามีตรงนี้แล้วเรารู้สึกแบบดูเท่ดูมีอะไรมีพอร์ตลงทุนอะไรเงี้ยครับตามที่กับอาจารย์เขาบอกกันเนาะมีลงทุนหุ้นเป็นเหมือนเงินไว้สำหรับอนาคตอะไรเงี้ยครับ
เออ อืม
อืม
แต่ยังไม่สามารถสร้างมูลค่าได้อย่างจริงจังครับ
จากวันนั้นนะครับจนถึงวันเนี้ยระยะเวลามันรวมทั้งหมดประมาณกี่ปีแล้วครับพี่นกพอจะสรุปได้ไหมครับ
ถ้าเก็บซื้อหุ้นสะสมก็เป็น10 ปีแล้วครับแล้วก็เก็บมาเรื่อยๆครับเป็น10
อืม
ปีแล้วครับที่อยู่ในตรงเรื่องวงไทยครับ
อย่างตอนเนี้ยที่แบบพี่นกอะเทรดคริปโตแล้วก็เทรดทองคำปัจจุบันก็คือมาเทรดตลาดทองคำแล้วนะทีเนี้ยผมอยากรู้ว่าแบบ
ใช่
พี่นกอะเข้ามาจากตลาดหุ้นเนี่ยมา part เปลี่ยนถ่ายมาเทรดในตลาดคริปโตเนี่ยผ่านมากี่ปีแล้ว
ตอนที่ผมเทรดตลาดหุ้นอ่ะอย่างที่บอกไม่ได้จริงจังมากเพราะเราเงินน้อยเราไม่สามารถทำกำไรกลับมาได้เท่าที่ควรเราก็พยายามที่จะศึกษาสินทรัพย์อย่างอื่นผมรู้จัก Bitcoin มาก็น่าจะ5-6 ปีแล้วเคยไปลงทุนธุรกิจตัวหนึ่งเขาอ้างว่ามันเหมือน
ครับ
Bitcoin แต่สุดท้ายแล้วมันคือมันเป็นแชร์ลูกโซ่ไปเราก็ตรงนั้นใช่ขาดทุนไปเยอะนะ3 ล้านเอาเงินตรงนั้นไปลงทุนใน
อืม ไอโซ เราสาย
Bitcoin ตอนนี้โอ้โหน่าจะได้ refund กลับมาโหเยอะมาก เป็นร้อยล้าน
เป็นร้านไทย
เราก็เลยทำให้ไม่กล้าที่จะไปลงทุนนั้นอีกเลยทำให้โอกาสไปเลยเราไม่เข้าไปเทรดตรงนั้นแต่ว่าพอมาช่วงที่มันมีโควิดอะครับช่วงนั้นเนี่ยราคาหุ้นไทยตกลงไปเยอะมากแล้วผมก็ช่วงเวลานั้นก็ทำงานนะครับทำงานทำงานมาคือช่วงที่ผ่านมาครับเรารู้จักตลาดเรารู้จักอะไรมาแล้วแต่เราไม่ได้ไปสนใจมันจริงจังจนมาเกิดวิกฤตอะครับเขาบอกให้ซื้อตอนวิกฤตใช่ไหมครับซื้อหุ้นก็มีพอดีเลยเราก็ช่วงโควิดนะครับเราก็กลับมาดูแหละว่ามีหุ้นอะไรบ้างน่าสนใจเราก็มาซื้อหุ้นมาซื้ออะไรนะครับ
ครับ
เราก็ได้กำไรจากหุ้นไปส่วนหนึ่งละแล้วเราก็รู้แล้วว่ามันก็มีตลาดคริปโตใช่ไหมเราก็กลับมาเอากำไรจากหุ้นเรามาเล่นคริปโตมาเทรดคริปโตแล้วก็ช่วงคริปโตขึ้นพอดีก็ได้กำไรเหมือนกันแต่ปัญหามันเกิดจากว่าพอหลังจากที่มันเป็น bull run มันเป็นแบบช่วงที่ทำกำไรอ่ะมันก็จบรอบใช่ไหมมันก็เป็นขาลงทีนี้เราก็เล่นไม่ได้เราก็เทรดไม่ได้แล้วเราก็มีปัญหาในเรื่องของว่าจะเทรดยังไงเพราะมันเป็นขาลงใช่ไหมเราก็เลยต้องมาศึกษาถึงเรื่อง
อืม
future เรื่องการเทรดแบบขาลงว่าเทรดยังไงนะครับมาเรียนรู้เพิ่มก็ช่วงประมาณที่ผมมาเรียนกับโค้ชมิกก็คือช่วงสักปีที่แล้วนะครับที่มาเริ่ม
อืม
future นะครับเทรด future แล้วก็ทองคำนี่ก็เพิ่งมาศึกษาเมื่อหลังจากคริปโตมันแบบมีปัญหา side มันเริ่มเทรดยาก sideway อยู่
โอ้แสดงว่ามันก็ประมาณปีกว่าที่พี่นุกแบบเริ่มเทรดโชว์ใช่ไหมแล้วก็แบบแต่ทองอ่ะเพิ่งจะไม่นานเองอะใช่ไหมครับ
ไม่นานจริงๆตัวผมอะเพิ่งมาจริงจังที่แบบมากๆประมาณ3 ปีนี่เองครับเออก็ปีที่แล้วแล้วก็มาทองเนี่ยก็เพิ่ง3 เดือนนี่เองครับ
คือต้องบอกแบบนี้นะสำหรับคนที่กำลังดูอยู่อ่ะพี่นกอ่ะเทรดทองคำทำกำไรทองคำเหมือนคนที่เทรดมาแล้ว3 เดือนนะเหมือนคนเทรดมาแล้วประมาณ3 ปี อย่างที่บอกว่าแบบอยู่ตลาดมาสักระยะหนึ่งแล้วแล้วก็รวมกับการฝึกฝน Technical แล้วก็ได้ท่าเทรดเป็นของตัวเองด้วยได้จริตการเทรดตัวเองรู้จักว่าเอ้ยเราควรจะต้องแบบไปเทรดท่าไหนอะไรยังไงด้วยกระบวนท่าไหนพอหลังจากที่เราได้ท่าเทรดเสร็จปุ๊บเนี่ยโอ้โหแบบกับทุกตลาดจริงๆอะผมเห็นตั้งแต่แบบพี่นกทำกำไรในการเทรดตั้งแต่คริปโตแล้วพอแบบ
อืม
future พอย้ายมาทองคำเสร็จโอ้โห top form ติดต่อกันหลายตลาดมากคือสุดจริงนะ
อืม ใช่ใช่เป็น FC พี่นกอยู่เหมือนกันในกลุ่ม
บอกเลยว่า ใช่ครับเป็นในกลุ่มนี้เขาเรียกว่าเป็นตัว
ใช่
top เลยนะของเทรดเดอร์เขาเรียกเรียกกัน
เออมี FC หลายคนตามแผนพี่นก
เออใช่มีคนตามแผนในกลุ่มกันเยอะมาก
ครับ แชร์ชอบแชร์ครับเป็นชอบแชร์ก็มาแชร์แผนแชร์อะไรกันเราก็มีการแชร์กันในของกลุ่ม Mixer Community อ่ะ
ได้แบบได้ประโยชน์หลายอย่างเลยได้ทั้งแบบเห็นวิธีคิดแล้วก็แบบแผนที่พี่นกเอามาแชร์ตลอดนะฮะในกลุ่มอะไรเงี้ยประสบการณ์โอ้เมื่อกี้เหมือนได้ยินว่าแบบเสียแชร์ลูกโซ่2 ล้านใช่ไหมแล้วแบบกับเรื่องการเทรดเลยฮะหรือว่าก่อนช่วงที่มันฝึกฝนนะมี part ที่เป็นความยากนะแบบช่วงสำหรับตอนฝึกครับความยากง่ายมันเป็นยังไงตอนฝึกใหม่
อืมจริงๆการฝึกเราก็ต้องรู้ด้วยว่าเทคนิคหรือวิธีการมันถูกต้องหรือเปล่าถ้าเราไปฝึกในวิธีที่มันไม่ถูกต้องหรือไปใช้การที่มันผิดหรือมันไม่ถูกจริตกับเราอะมันก็ไม่มีประโยชน์ครับสุดท้ายแล้วอะเราจะฝึกทำยังไงให้มันสามารถที่จะเทรดได้ก็ทำกำไรได้ในทุกๆวันทุกๆไม้หรือทุกครั้งที่เราเข้ามาเทรดในตลาดนะครับเราก็ต้องมีเทคนิคของตัวเองที่เราเรียนรู้มาแล้วเอามาประยุกต์ใช้อะครับ ให้มันมีหน้าเทรดของตัวเองครับคือเราก็ฝึกเฉพาะหน้าเทรดที่เราถนัดนะครับทุกๆครั้งที่เรามาเทรดนะครับถ้าเราเลิกออกจากตลาดหมายถึงว่าเราไม่ได้เทรดสักพักเทรดไปสักเดือนเทรดไปสักอาทิตย์หนึ่งเรายังกลับมาเทรดในท่าเทรดเดิมได้นั่นแสดงว่าคุณฝึก
ๆอืม
มาถึงจุดที่คุณรู้แล้วว่าคุณสามารถจะประสบความสำเร็จการเทรดได้ครับแต่ถ้าคุณฝึกทุกท่าทุกวิธีเรียนมาทุกตำราทุกอาจารย์แต่คุณไม่ได้มาสามารถที่เอามาประยุกต์ใช้เป็น
อืม
การฝึกของตัวเองวิธีการของตัวเองสุดท้ายคุณก็ไม่สามารถที่จะเข้าใจมันแล้วก็สามารถที่จะเทรดได้ต่อเนื่องคุณก็จะต้องมีคำถามอยู่ตลอดนะครับว่าเอ๊ะทำไมเราเทรดวิธีนั้นเราได้วิธีนี้เราเสียวิธีคือทุกทุกวิธีอะครับมันดีหมดมันอยู่ที่จริตของเราเองตัวเราเองครับว่าเราฝึกกับวิธีนี้มากเพียงพอหรือยังฝึกท่าเทรดแบบนี้เพียงพอหรือยัง
อืม
ฉะนั้นการฝึกมันสำคัญแต่สำคัญที่สุดคือต้องฝึกให้เราเทรดที่เป็นตัวเราแล้วเราเข้าใจกับหน้าเทรดของเราจริงๆนะช่วงนั้นๆนะครับ
อืมโอ้
ใช่ครับ
อันนี้เป็น keyword สำคัญเลยอะเหมือนกับที่ผมฟังโอ้โห
ได้เป็น
keyword สำคัญของพี่นกอะคือเราอะความรู้อะเราเรียนมาทุกศาสตร์เลยแบบเราสามารถหาได้ครับแต่ว่าสุดท้ายมันจะมีแค่ว่าเอ้ยแล้วเราอะตกผลึกกับการเทรดนั้นจริงๆไหมเราสามารถใช้ทำกำไรได้จริงๆหรือเปล่าอะไรเงี้ยจริงผมว่าทุกศาสตร์ทุกศาสตร์นะเขามีดีหมดเลยครับ
ครับ
อืม
ใช่อยู่แค่ว่าเราปรับใช้ได้หรือเปล่าอะไรเงี้ยเอ้ยแต่ว่าพอเราปรับใช้ได้ปุ๊บทำกำไรได้ก็โอเคแล้วก็ได้ท่าแล้วอะไรเงี้ยก็ไม่ใช่ว่าท่าไหนดีกว่ากันแต่คือเราทำแบบเนี้ยถูกจริตเราจริงเลยผมเห็นด้วยมากๆเรื่องนี้
ใช่ครับ เอางี้ผมยกตัวอย่างให้ฟังแล้วกันบางคนฝึกท่า EMA เขาก็ทำกำไรได้แล้วครับฝึกจาก EMA ครับดูเส้น
อืม
EMA คอร์สไปคอร์สมาตัดไปตัดมาบางคนฝึกดูโซนดู RSI ก็ทำกำไรได้แล้วครับบางคนฝึกดูฟิโบ นับ wave นับ Elliott Wave ก็ทำกำไรได้แล้วคือมันมีหลากหลายมากครับแต่คือท่าไหนอะครับคือท่าเท่านั้นเองครับ
อืม
เจนชัดเจนหลายๆคนแบบตามหาเทคนิคที่ดีที่สุดนะฮะบอกเลยครับบนโลกนี้ไม่มีนะฮะ
เออมีแค่ถูกจริตเรา
<laughs> ใช่
มากที่สุด
ถูกต้องครับ
มีท่าเทรดท่าถนัดท่าสองท่าเท่านั้นเองครับแล้วก็เข้าเฉพาะท่าที่เราถนัดเท่านั้นเองครับถ้าท่าเทรดที่เราถนัดอาจจะมีเสี่ยงบ้างแต่เรารู้มีความเสี่ยงเราก็ไม่ได้ใส่เยอะอะไรเงี้ยครับก็มีบ้างแต่ถ้าอันไหนที่มันเข้าหน้าเทรดเราขอให้เชื่อในแผนแล้วก็ทำตามหน้าเทรดของเรายังไงก็ประสบความสำเร็จแน่นอนครับ
อืม
ผมเชื่อว่าเทรดเดอร์หลายคนที่มาฟัง
อืม
YouTube ช่องนี้คือคลิปนี้เลย EP นี้เลยนะเผลอๆแบบว่าได้ไฟแล้วฉันอยากจะไปฝึกฝนละฉันอยากจะไปเรียนรู้เทคนิคแล้วแล้วไปฝึกฝนจนกว่าจะเจอท่าเทรดของตัวเองจะได้แบบประสบความสำเร็จแบบพี่นกอะไรอย่างเงี้ยเป็นแบบเป็น inspire ให้กับเทรดเดอร์หลายคนเลยเนาะถ้าใครเห็นว่าแบบเฮ้ยคลิปนี้แบบตรงใจมากเลยหรือว่าแบบเป็นประโยชน์กับหลายๆคนก็สามารถที่จะแชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆได้เลยนะ
อืม ครับงั้นมีคำถามอีกคำถามหนึงครับอยากจะถามแบบว่างั้นถ้าวันเนี้ยมีมือใหม่เขาแบบเดินมาหาพี่นกอะแบบเอ้ยพี่ผมอยากเทรดได้แบบพี่ยังเลยอยากทำกำไรได้อย่างเงี้ยพี่นกอยากจะแนะนำอะไรเขาถึงเรื่องของการเทรดเงี้ยครับ
ใช่
มือใหม่เนี่ยคือผมก็เคยเป็นมือใหม่นะครับผมก็เคยมีปัญหาเรื่องการเทรดเราก็เคยไม่เข้าใจตลาดอันดับแรกเลยคุณต้องรู้ก่อนว่าตลาดเนี้ยมันมีเทรนขาลงนะครับมันมีขึ้นแล้วมันมีลงนะครับต้องรู้ก่อนว่าการที่คุณจะเอาเงินสักเงินเก็บสักก้อนหนึ่งหรือเงินที่คุณต้องเอามาลงทุนนะครับคุณก็ต้องรู้ก่อนว่าจุดที่คุณลงทุนอ่ะมันเป็นจุดที่มันคุ้มกับที่คุณจะเอาเงินมาใส่หรือเปล่า ถ้าคุณมาใส่ในช่วงที่มันเป็นราคาที่มันเป็นอยู่ในเทรนยังเป็นขาลงหรือว่ามันยังเป็นช่วงที่ตลาดลงคือโอกาสที่คุณจะสูญเสียมันยังมีฉะนั้นเนี่ยผมอยากให้ลองดูจังหวะครับว่าการลงทุนอ่ะมันลงทุนได้ทุกคนแต่ก่อนที่ลงทุนเนี่ยคุณต้องศึกษาหาความรู้ก่อนนะครับ
อืม
อืม
ซื้อความรู้ก่อนดีกว่าเอาเงินเก็บที่คุณมีมาเสียให้กับตลาด สำหรับมือใหม่เนี่ยมันเป็นไปไม่ได้หรอกครับที่คุณเข้ามาคุณจะไม่เสียมันอาจจะมีโอกาสสูญเสียบ้างแต่ถ้าคุณมีความรู้ศึกษาข้อมูลการเทรดมีการเรียนรู้มาก่อนเนี่ยความเสียหายของคุณก็จะไม่ได้มากไม่ต้องสูญเสียเยอะครับความรู้สำคัญที่สุดครับต่อให้คุณมีเงินเยอะมันก็หมดได้ถ้าคุณทำโดยที่คุณไม่มีความรู้แต่ถ้าคุณมีความรู้ต่อให้คุณมีเงินนิดเดียวหรือมีเงินน้อยอ่ะคุณก็สามารถสร้างมันขึ้นมาให้เป็นเงินจำนวนเยอะได้ครับ
หวังว่า
ได้บทเรียนเยอะเลยจริงๆคือแบบอันนี้ก็คือบทเรียนจากคนที่อยู่ในตลาดมาแบบเป็นสิบปีนะแล้วก็จริงจังประมาณ3
ใช่ใช่
ปีครับพี่นกเท่าที่ฟังมาเมื่อกี้ใช่ก็
ครับลงทุนจริงจังเป็นหลักล้านหลายล้านนะครับช่วง 3 ปีเนี้ยก็แล้วก็ได้กำไรหลายหลายล้าน
อืม
โอ้
กำไรเยอะครับมันมี big short
พี่อยากแชร์อะไรไหมที่แบบเป็นประสบการณ์ที่พี่นกแบบประทับใจอะไรเงี้ยกับตลาดหรือว่าแบบที่เป็นบทเรียนอะไรเงี้ยให้คนที่ฟังอยู่ได้รับรู้เรื่องนี้ อืม
คือผมอ่ะอาจจะโชคดีอย่างหนึ่งที่คนรอบข้างนะครับแฟนผมหรือคนรอบข้างเนี่ยสนับสนุนในเรื่องของการลงทุนคือผมเนี่ยก็เทรด หลายอย่างเพราะเรายังหาจุดที่เราโฟกัสไม่เจอว่าเราเทรดอะไรแล้วมันจะดีกับเราหรือเราจะทำมันได้อะไรเงี้ยมันมีคนที่อยู่รอบตัวเราหรือข้างๆเราเนี่ยเขาสนับสนุนเราคอยให้การแนะนำครับให้กำลังใจเรานะครับก็มีส่วนผลักดันเราทุกๆอย่างให้เราเติบโตให้เราแข็งแรงให้เราเก่ง
อืม อ่า
อาจจะเป็น keyword คนบางคนเลยนะครับการมีคนอยู่ข้างกายที่เขาสามารถสร้างความมั่นใจเราได้มันเหมือนกับเป็นกำลังใจเป็นทุกสิ่งทุกอย่างนะครับทำให้เราแบบกล้าที่จะทำอะไร
อืม อืม ก่อน
บางครั้งที่ตัวเราอาจจะคิดไม่ถึงเลยว่าเฮ้ยเราทำไปได้ยังไงเฮ้ยเราทำได้ด้วยเหรอเฮ้ยเราเป็นแบบนั้นได้ด้วยเหรอทั้งที่ขนาดตัวเราเองยังด่าตัวเราเลยว่ากูทำไม่ได้เราโทษนะเราทำไม่ได้แต่คนข้างๆกลับบอกว่าเราทำได้ฉะนั้นเราก็อยากทำให้คนที่อยู่ข้างๆเราผิดหวังนี่แหละครับอาจเป็นหนึ่ง
อืมอืม
keyword ที่ทำให้หลายๆคนนะครับผมไม่ได้พูดถึงผมนะหลายๆคนในโลกนี้ครับ
ครับ
อาจจะเปลี่ยนแปลงตัวเองแล้วก็สำเร็จเกิดจากคนข้างๆตัวเรานี่แหละครับ
อืม
อืม
ผมกระจายความเสี่ยงหลายๆตัวเพราะมีความรู้สึกว่าเราไม่ต้องการที่จะเสี่ยงเยอะเกินไปแต่มันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่ผมได้ big shot ตอนนั้นตลาดคริปโตอะครับที่มันช่วง bull run มาเยอะๆอะครับเหรียญไทยอะครับที่ชื่อครับตอนนั้นราคาเขาเปิดตัว30
ครับ อืม อืม
บาทใช่ไหมครับคือผมก็ไป all in
โอ้
ตั้งแต่30เลยครับ
break ขึ้นมา
เจอวานแล้ว
อ๋อตอนเบรกเอาท์ไหม
ครับใส่ตัวนั้นแหละครับคือน่าจะใส่แล้วก็มีการขายแล้วก็เข้าเข้าออกออกอยู่ช่วงหนึ่งแต่ผมรู้อย่างว่าหุ้น break out คือหุ้นที่อะไรก็ตามที่มัน break out ราคาขึ้นไปอ่ะผมจะรู้ว่านั่นคือสามารถไปต่อได้อันนี้เป็นอะไรที่ basic มากที่ทุกคนรู้แต่อยู่ที่ว่าคุณกล้าหรือเปล่าตอนนั้นมันเบรกขึ้นไป30ขึ้นไปอะครับเราก็ใส่เลยครับพอมันถึงจุดจุดหนึ่งเราก็ขายใช่ไหมพอมันลงมาเราก็ใส่อีกเพราะเรารู้ว่ามันเขาเรียกว่ามันเป็นช่วง bull run พอดีอาของตลาดคริปโต
ครับ
จนผมซื้อราคาถูกถั่วไปขายตอนราคาที่เขาสูงอ่ะ400-500อะไรอย่างเงี้ยครับก็ได้กำไรเยอะ เยอะมากครับเยอะมากเลยใช่นั่นก็คือ
อ่า อ่า
big shot เลยก็นี่แหละครับได้กำลังใจจากแฟนคนรอบข้างนะครับที่ทำให้ผมกล้าตัดสินใจกล้าที่จะเสี่ยงกล้าที่จะทำในสิ่งที่เราไม่เคยทำมาก่อนเลยคือการลงทุนอินตัวเดียว
โหดมาก
เป็นครั้งแรกในชีวิตเลยครับ
อ่าโอ้โหบอกเลยเราอาจจะอยู่กับวานเมืองไทยจริงๆก็ได้นะเนี่ยตอนนี้
ใช่ใช่
อาจจะเป็น top เท่าไหร่เราไม่รู้เหมือนกัน <laughs> แต่
ใช่ใช่
คือรู้สึกภูมิใจที่เราทำได้ฮะ
อ่าอ่าครับ
ใจทำ
อืมโหดีใจด้วยพี่นกจริงๆหลายคนก็น่าจะเห็นอยู่และถ้าเห็นอยู่น่าจะอยู่ในเหตุการณ์
โอเคโอเคครับ
ครับ
ไม่รู้อะณวันนั้นอะมันจะมีคนที่กล้าและไม่รู้เหมือนกันถ้าเรียกว่ามีทั้งกล้าและมีความรู้ด้วยเนอะก็อาจจะได้ reward จากเหตุการณ์
ใช่
สำหรับใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะครับที่พี่นกบอกว่าไป all in เนี่ยนะครับไม่ใช่หมายความว่าทุกคนต้องไป all in ตามนะฮะคือพี่นกมีประสบการณ์แล้วนะครับรับความเสี่ยงได้ทุกอย่างนะครับผม เดี๋ยวแบบหลายๆคนแบบผมเป็น
เดี๋ยวเจอ FC ขายบ้าน
พี่นกครับผม all in ครับผมอะไร <laughs> แล้วผมจะบอกครับว่า Big Shot เนี่ยนะครับมันไม่ใช่เรื่องฟลุกนะบางครั้งนะครับมันเป็นเรื่องของประสบการณ์นะครับแล้วก็ความรู้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณมีประสบการณ์ที่เยอะพอสมควรประสบการณ์เกิดจากการฝึกฝนนะครับความรู้ที่ถูกต้องความรู้ที่บวกการฝึกฝนด้วยคุณจะทำ Big Shot ได้กี่รอบก็ได้ครับอย่างปัจจุบันนี้พี่นกก็ได้ Big Shot มาหลายๆรอบเหมือนกันนะกับการเทรดเรื่อยๆสม่ำเสมอ
โอเคก็จริงๆวันนี้ก็ครบถ้วนทุกคำถามแล้วแบบว่าโอ้โหรู้สึกว่าแบบคลิปนี้เป็นประโยชน์กับทั้งคนที่เทรดมาแล้วอย่างผมเองหรือมือใหม่ก็ตามอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบแนวคิดจากคนที่ผ่านมาก่อนผมว่าแบบเป็นอะไรที่มีประโยชน์กับคนที่เขากำลังเข้ามาในตลาดใครที่ฟังเรื่องนี้และได้ประโยชน์ก็อยากให้เอาไปคิดว่าปรับใช้เนอะในมุมที่ตัวเองถนัดแล้วก็เอาไปพัฒนาทักษะต่างๆก็วันนี้ขอบคุณพี่นกแล้วก็โค้ชมิกมากเลยครับผมที่เราได้มาคุยได้มาแชร์ด้วยกัน
ได้เลยครับ โอเคครับผมและสำหรับใครนะครับที่เห็นว่าคลิปนะครับวิดีโอนี้นะครับ EP นี้นะเนื้อหาตอนนี้เลยครับมีประโยชน์นะฮะทุกคนสามารถที่จะหลังจากที่ฟังเสร็จแล้วเนี่ยใครที่ตกผลึกอะไรนะแล้วก็จะไปปรับใช้ยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้มาได้เลยว่าทุกคนเนี่ยได้แนวคิดอะไรจากที่พี่นกแชร์นะครับแล้วจะไปปรับใช้ในอนาคตและปัจจุบันกับการเทรดได้ยังไงสามารถที่จะคอมเมนต์มาหรือว่าอยากจะให้เราเนี่ยนะครับมาทำในหัวข้อเรื่องอะไรแล้วผมก็สามารถที่จะคอมเมนต์มาได้เหมือนกันนะครับผมแล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe นะครับติดตามช่อง YouTube Mixer Krisharlan นะครับสามารถที่จะกด Subscribe นะฮะติดตามเนาะจะได้รับนะครับคอนเทนต์ดีๆนะแล้วก็แบบใน
มา
EP ถัดๆไปของหลายๆรายการเนาะแล้วก็รวมถึงเดี๋ยวจะมีการเปิดตัวรายการใหม่เร็วๆนี้นะฮะก็เดี๋ยวเราติดตามกันได้เลยทุกคนจะได้ไม่พลาดเนาะนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมนะครับน้องขนุนแล้วก็พี่นกนะครับก็ขอขอบคุณทุกๆคนนะครับที่ติดตามแล้วก็ขอตัวก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับมาเจอกันครับ
ครับ